ประตูใหม่ดีนี่โอ้โหเป็นกรงเหล็กซะด้วยเนี่ย โอ้ไม่เห็น อันนี้คลาสสิกเกินไปแล้ว เออ อันนี้อันใหม่กว่า เออ แต่รู้สึกเหมือนคนในคุกเลยฮะ เออ ช่างมัน เออ เฮ้ยผู้บังคับบัญชาครับ เดี๋ยว เปิดประตูปุ๊บต้องปิดด้วย เออ ผู้บัญชาผู้ผู้บังคับบัญชาครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Zen Walan สมิสี่ครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Redstone Command ตอนที่สามสิบหกกันนะครับผู้ชม อืม ซึ่งวันนี้เราก็มีประตูกรงเหล็กมานะครับ แบบว่าสมมติเราเป็นแบบว่าเป็นลูกน้องใช่ไหมเออ แล้วเราเห็นปุ่ม เออ เฮ้ย เราไปไม่ได้อะเฮ้ย มีปุ่มนี่นะ เออ แล้วก็กดไปวู้ประตูหายไปเลย แบบนี้ เฮ้ย แล้วเราก็ต้องมีมารยาทครับ ผมก็เลยทำ ประตูมีปุ่มให้ปิดประตูด้วยครับ เผื่อว่ามันยังไงอะเผื่อว่ามีซอมบี้ตามเรามาเงี้ย เฮ้ย ซอมบี้มาแบบนี้แล้วแล้วก็ เฮ้ย ซอมบี้มาช่วยเปิดประตูด้วย แล้วก็เปิดประตูเอง แล้วก็ปิดประตูเอง ซอมบี้จะได้ไม่ตามมาถึง เออ แบบนี้ครับผู้ชม ซึ่งมาดู Redstone Command ในวิดีโอนี้กันเลย นี่ก็คือ Redstone Command ทั้งหมดนะครับผู้ชม อ่ะ เอาเผลอ screenshot เผลอ screenshot ไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร อันแรกครับก็คือ มันเป็นประตูเหล็กอยู่แล้ว แล้วเรากดประตูปุ๊บ ประตูก็เปิดแบบนี้ครับ ซึ่งก็คือใช้คำสั่ง fill พิกัดตรงที่เป็นประตูเนี่ย ให้กลายเป็นอากาศไปซะ แล้วพอมาตรงนี้ปุ๊บ เออ แล้วก็ใช้คำสั่ง fill ให้ พอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ ก็จะกลายเป็น iron bars นะครับ เนี่ยครับเป็นการใช้เปิดเป็นประตูง่ายๆครับ เออ ง่ายมากเลย ไม่รู้ทำมาทำไม แต่ก็นะเผื่อสำหรับใครที่แบบไม่รู้อ่ะ เออ นะครับ ใครที่ไม่รู้ก็ดูได้ครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่น Minecraft ใหม่ๆ หรือ Command คนที่เพิ่งฝึกใช้ Command ใหม่ๆอ่ะ ก็มาดูวิดีโอนี้ได้ครับ เผื่อว่า เผื่อว่าคุณไม่เข้าใจไงว่า fill คืออะไรก็ ถ้าเกิดคุณยังไม่เข้าใจครับว่า Command fill ใช้ยังไงก็แค่ tab slash fill แค่เนี้ยมันก็บอกวิธีใช้มาละซึ่งสำหรับวันนี้ครับเราก็คงต้องขอลากันไปเท่านี้ครับสำหรับ Redstone Command ตอนที่สามสิบหกแล้วครับผู้ชม และใครที่ชอบวิดีโอนะครับก็อย่าลืมจะกดไลค์และกด subscribe เล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย